วันนี้ทำสปาเกตตี้ค่ะเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ สปาเกตตี้ไก่ ใส่ไก่ แล้วก็คั่ว กระเทียมคั่วไก่ให้มันสุกจักหน่อยอะนะ สุกจักหน่อย มันก็คั่วมาแล้วล่ะ คั่วมาแล้วจักหน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็มาเติม เติมน้ำซอสลงไป เติมซอสสปาเกตตี้ลงไป ลงไปเลยค่ะโอ้ยมันก็มา ไหลโจกโจกแห้งค่ะ ลงไปเลยค่ะ ซอสสปาเกตตี้ มันข้นแห้งเราก็เติมน้ำลงไปสักหน่อย น้ำใส่น้ำ คิดว่ามันจะข้นแห้ง ข้นแห้งเติมน้ำลงไปด้วย จะได้มีน้ำหลงเหลง โอเค นิดเดียวพอ กระโดนกระเด็นใส่หน้าค่อย แล้วเราก็เติมบักเขือเขือลงไปสักหน่อย เพื่อความแซ่บ เขียเขีย อยากจะบอกว่าของแพงมากของแพงแพง ของแพงผักแพงทุกอย่างแพง ถึงจะ ขึ้นเงินเดือนแล้วก็ตามแต่ของก็แพง ผักแต่ก่อนนี่เคยซื้อแค่ ก็ยังสลาสลัดผักสลัด อันเป็นก้อนๆน้อยๆหนึ่ง ซื้อแค่กิโลยูโรเดียวบัดนี้ก็ขึ้นมาเป็นสามสิบสี่สิบเซนต์ ขึ้นมาทุกอย่างเลย เนื้อหมูเนื้อไก่ แต่ก่อนนี่ก็เคยซื้อแค่ห้ายูโรสี่ยูโรสามยูโรห้ายูโร วันนี้ก็ขึ้นมาฮอดแปดยูโร หรือเป็นสิบยูโรแค่ บ่หลายครึ่งกิโล ปริมาณส่ำกัน ปิดค่ะ อุ่นแกง แกงผักข่อยล่ะ เพิ่มไฟขึ้นอีก อ้ายฝรั่งอยากกินสปาเกตตี้ ก็บอกว่าข่อยมีลาบ มื้อวานข่อยก็ลาบ ลาบไว้บักหลาย บ่อยากกินสปาเกตตี้ เพราะว่าเฮ็ดให้แหน่ เพราะว่า ข่อยก็เลยได้มาเฮ็ด ทำให้หน่อย อยากกิน แต่ว่าข่อยสิเฮ็ดน้อยๆได้บ่ บ่เฮ็ดหยังน้อยแท้เฮ็ดก็เฮ็ดหลายๆโลด เฮ็ดหลายๆเลย มันเปลืองเนาะ มื้อนี้ก็ไปจ่ายกับข้าวมาอีกร้อย ประมาณสามสิบห้ายูโร ค่ากับข้าวแพง ประมาณสิอาทิตย์ละ ร้อยแปดสิบได้บ่ร้อยแปดสิบ ยูโรแต่ก่อนนี่เคยซื้ออาทิตย์ละร้อย บัดนี้ขึ้นมา ร้อยแปดสิบสองร้อยต่ออาทิตย์ ค่ากับข้าวกับน้ำแพง แพงกว่าเก่า ข้อยก็ กินจั่งซี้แหละ ก็จะใส่หัวหอมลงไปด้วย มักกินจั่งซี้ ชอบกินแบบนี้นะคะ ชอบกินแบบใดก็เฮ็ดไป Ik bin lekker so เอ้ยเยิน เมียเอ้ยเยิน มันสิบ่ใหม่ซะบ่ คนค่ะคนเดี๋ยวมันใหม่ รู้สึกว่ามันจะแค้นเข้มมันแข็งกว่าตัวนี้ แข็งโพด เติมนั่นเติมนี่ลงไปมันแข็ง เติมน้ำอีก เติมน้ำลงไปค่ะ เพราะว่าเรา ใส่ผักน้ำมันนะ เราจะเติมผักด้วย เดี๋ยวมันก็สิแข็งก็เก่า เนี่ยอย่างนี้ดี เดี๋ยวมีน้ำจักหน่อย สปาเกตตี้ดาวนะคะ บ่เหมือนใคร Iedereen hetzelfde ใส่อะไรอีกใส่หลับพริกหยวกก่อน เพราะว่า พริกหยวกมันแพง ข่อยก็เลยว่าเออข่อยซื้อพริกตุรกีมาไว้เฮาก็ใส่พริกอันนี้แทนก็ได้ ใส่พริกตุรกีแทน เนี่ยใส่อันนี้ ใส่พริกอันนี้แทน เพราะว่าพริกหยวกแพงมากเลย จักเท่าใด สามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญ ข่อยบ่เคยพ้อผักแพงแบบนี้จักเทื่อ ผักแพงผักแพง ใส่ทีละอย่างนะคะ เบิ่งแต่หูดูแต่ตาเด้อใส่ทีละอย่างลงไป สปาเกตตี้ฟัน Daojai เกินไก่เกิน เบิ่งเอา ข่อยเฮ็ดบ่คือหมู่เด้อข่อย ข่อยอยากกินหยังข่อยก็ใส่ลงไปเลย ก็จะใส่ปาปริก้าอันนี้มันก็เอิ้นว่าปาปริก้า มันหันเป็นพริกหยวก ผักแพง ดัดแปลงใส่เอา แล้วก็หาเห็ดมาใส่ ไอ้ฝรั่งบอกว่าเพิ่นบ่มักกินเห็ด ใส่หลายหลายเด้อวะ <laughs> ข่อย ข่อยแกงเลี่ยง แกงเลี่ยงเห็ดเนาะก็มีแต่เห็ดตัวเนาะ เพิ่นว่าคือใส่หลายแท้ ใส่เห็ดหลายแท้ก็ยังว่าแกงเห็ด แกงเห็ดได้นี่แกงเห็ดบ่ได้ว่าแกงไก่แกงหยังมันแกงเห็ดนั่นเนาะ แกงเห็ดมันก็ต้องมีเห็ดหลาย โอ้ย เสียงจรวด เสียงเครื่องบินเสียงจรวดแล่นผ่านด่าน ผ่านหลังคา จักมันเกิดอิหยังดอก เขาเจ้าบินหน้าบินหลังอยู่ เมื่อบ้านข่อยมันติดกับเขตเยอรมัน ขับรถไปเยอรมันก็ประมาณ สิบกว่าโลจะหน่อยสิบสองโลเลยมั้ง สองกิโลในหอดเขตเยอรมัน เพิ่นบอกว่าอย่าใส่เห็ดหลายเด้อใส่เท่านี้นะ ไม่เที่ยวก่อน เพิ่นบ่มักกินเห็ดอะนะ บ่มักก็บ่ต้องใส่หลายใส่แค่นี้พอค่ะ ใส่บักพริกใส่เห็ด สปาเกตตี้บ้านดาวนะคะ อร่อยนะอร่อยไหม เป็นตาแซ่บบ่ ชิม ชิมแล้วก็จะต้มเส้น ให้ต้มเส้นเนาะ มีที่วาง เต็มไปเบิด ที่เต็ม ที่วาง ร้อน หม้อมันร้อนต้องหาที่วาง ต้มเส้นให้เพิ่น ยังไม่ได้ชิม คอยสิปิดฝาหม้อซุเจ้าก็สิบ่เห็นนำ ทำง่ายๆนะคะ บ่เฮ็ดยากเด้เฮ็ดง่ายๆ ค่อยๆต้มไป ให้ซุเจ้าเห็นนำ ปิดฝาหม้อซุเจ้าก็สิบ่เห็น ซิมก่อน ปรุงรสให้แซ่บนัวใส่มะละกอลงไป ชิมค่ะชิม อืมอร่อย แต่ไม่เผ็ดของเราต้อง เติมพริกลงไปนะ แซ่บแล้ว เติมน้ำพริกลงไป ความพริก รอต้มเส้น Chili pepper โรยลงไป จะได้เผ็ดๆ เพราะว่าเราคนไทยเราต้องกินเผ็ด เห็นไหม เราไม่ต้องไปทำเหมือนใครนะคะ ทำกินเองอร่อยที่สุด ผงนัวลงไปน้ำจังหน่อย ผงนัว ผงนัวไก่ แล้วก็จะมีผงนัวไทย ฟุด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  คือผงนัวไทย แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ไม่ได้ใส่หลาย ช้อนชาเล็กๆนิดเดียว น้ำปลาเราอยู่ไหน เติมน้ำปลาลงไปนิดนึง ปิดซอส ได้มีความเปรี้ยวเค็มๆนิดนึง มีความเปรี้ยวมีความนัวมีความเค็มปลาแรมปลาแรมเนี่ยหน่อยนึง อร่อยนะคะ อร่อยก็ร้านอาหารคุณได้ข่อยเฮ็ด ร้านอาหารเขาก็แซ่บซ้ำข่อยนะ ข่อยเฮ็ดแซ่บก็ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ อร่อยใส่หลายไม่เค็ม เล็กๆน้อยๆแล้วก็คน มันไหม้ เราก็ทำไปไฟอ่อนๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยลวกเส้นก่อน เดี๋ยวเส้นใกล้จะสุกเราค่อยมาเพิ่มไฟให้มันฟดฟุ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 ดแห้งๆ อันนี้ก็เปิดไฟอ่อนๆไป น่ากินไหมคะ ได้ละเส้นก่อน มีผัวก็เหมือนมีลูก อย่าเฮ็ดน้อยเด้อเฮ็ดหลายๆเด้อแบบว่า เพิ่นเฮ็ดที่แรก อาทิตย์ที่แล้วก็เฮ็ด เพิ่นบ่อิ่ม เพิ่นยามคืนมันหิวอีกอะนะ ตอนดึกๆประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม เราหิวเราก็มาหาซอกกิน ซอกกินมันก็บ่มีมันก็เบิดแล้ว ว่าว่าข้อยเฮ็ดน้อยโพด แล้วสิเฮ็ดให้เราหลายๆ อ่ะ แม่กินให้ท้องแตกไปเลย เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็ก สโลแกนมาตั้งแต่น้อยๆนะ ขอให้มีกินก็พอ ลูกคอยได้อดได้อยาก ตั้งแต่เล็กจนโต ค่อยก็จะเป็นแบบนี้แหละ เริ่มฟดฝุดๆแล้วค่ะ เห็นว่าขนาดเปิดไฟอ่อนๆเนี่ย ไฟอ่อนๆก็ยังฝุดๆอยู่ เครื่องบินมันเป็นอย่างที่ บิน อยู่เทิงหัวบ้านข่อย บินไปแล้วก็บินมาเขาเจ้าเป็นหยัง น่ากินไหมคะ แซ่บอีหลีอีหลอไก่เกิน ไมเอเทนซุปเปอร์แรกอะ เดี๋ยวรอให้เส้นสุกก่อน อันนี้ก็สิต้มไปนี่สินะต้มไปจักน้อยพอให้มันเส้นสุกเราจังค่อยเร่งไฟ ฟุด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 ขึ้นแห้งๆก็ปิด ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย ที่ตำบ่อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่าย แต่ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอ ลูกพอเหมาะ ชับชับสดสด ไม่ต้องมากมาย ตำพริกกับกระเทียม ยอดเยี่ยมแต่ตา น้ำตาล ทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี ก็จะล้างถ้วยนะคะแบบนี้ ล้างถ้วยเลย รอให้เส้นสุกก่อน พ่อบ่เนาะเส้นนี่เนาะ เพราะว่าเขาเฮ็ดหลายแล้วมันจะพ่อบ่ จกอีกก่อน หลายแล้วนี่ อืมเอาซ้ำนี่ล่ะพ่อบ่พ่อก็เอาซ้ำนี่ล่ะ แค่นี้พอ เพราะว่าเรามีข้าวเหนียวเรามีลาบของมีข้าวเหนียวแล้วก็มีลาบแล้วก็มีแกง มีผัดผัก ไหมคะเราไม่ต้องเปิดไฟแรงดอก เพราะว่าเรารอรอให้เส้นสปาเกตตี้สุก อันนี้มันก็จะสุกไปนำ ค่อยๆทำไป มันจะได้ร้อนจะได้กินร้อนๆแซ่บ เป็นพ่อบ่ร้อน ว่าก็ใส่หลายเลยมันก็ใส่หน่อย ต้มหลายอยู่มันใส่หน่อย ใส่อีกกัน แต่คนบ่อิ่ม อิ่มจมให้ข่อยอีกว่าบ่อิ่ม เติมลงไปต้มให้หมดเลย ไม่อยากจะต้มให้หมดเลย จะได้อิ่มอิ่ม ท้องแตกเลย กินให้ท้องแตกตาย ซุปหนึ่งอ่อนเหรอซุปหนึ่งหัวต่อลง อย่าจืด อย่าจืดอย่าจืด ไป ต้มไป ตั้งเวลา เขียนมาจากหน้าที่ เขียนกรอบ มาโตหน่อยจ้ะ โอเคค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเนาะเดี๋ยวมันอัพโหลดก็ได้เนาะ เดี๋ยวค่อยก็จะทำต่อไปนะคะ ทำจนว่ามันสุก น่ากินไหมคะเบิ่งด้วย ปกติต้มต่อไป บ๊ายบายค่ะ ฝากเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อถ้ามักข่อยเฮ็ดกับข้าว บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ